อ่า อัคคีภัยทำให้สูญเสียทั้งทรัพย์สินแล้วก็การบาดเจ็บหรือว่าชีวิตเราด้วยนะคะดูตัวอย่างบ้านหลังนี้ตอนแรกๆบ้านหลังนี้สวยไหม อ่าสวยงามมากเลยแต่วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยเกิดไฟไหม้ขึ้นอ่า ไฟก็ไหม้บ้านไฟไหม้หมดเลยไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟฟ้า ลัดวงจรใช้เตารีดผิดวิธีใช้อุปกรณ์ชำรุด อะไรอีกเล่นไฟในบ้านของลูกๆก็เกิดไฟไหม้แล้วเป็นไงกว่าจะดับเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานเลยแล้วน้ำ ไฟยิ่งมาก มันก็ยิ่งร้อนมันก็ยิ่งลุกลามดับก็ดับยากด้วยกว่าจะดับให้สนิทได้ก็กี่ชั่วโมง เป็นชั่วโมงเลยนะคะกว่าจะดับไฟที่มันมีลักษณะ ลุกลามใหญ่โตขนาดนี้กว่าจะดับได้เนี่ย ไฟเนี่ยขนาดเป็นกำแพงเป็นสถานที่ก่อสร้างที่ใหญ่มากเลยมันก็สามารถที่จะไหม้ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาหลังจากที่ ไฟไหม้ลุกลามไปทั่วเลยตึกสูงแค่ไหนไฟก็สามารถที่จะขึ้นตามไปเผาได้หมดเลยใช่ไหมเอ่ย อาตุตึกห้าสิบชั้นดับไม่ทันมันก็ไหม้ไปถึงห้าสิบข้างบนได้เลยมีมีบ้านอยู่สิบหลังถ้าดับไม่ทันมันก็สามารถเผาไปได้ทั้งสิบหลังเลยไฟนี่อันตรายนะคะ แล้วสุดท้ายเป็นไงหลังจากที่ความร้อนหรือว่าไฟสงบลง บ้านยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะ ไม่ก็เหลือแต่ซากอย่างนี้แหละค่ะนักเรียน อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นเคยตั้งตรงนี้ เตียงนอนเคยตั้งตรงนี้ทีวีเคยอยู่ตรงนี้เป็นไงเจ้าไฟมันเอาไปหมดแล้ว ไฟก็ไหม้ไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย เป็นไงจากรถคันนี้ที่มีราคาหลาย หลายแสนเลยหลายล้านด้วยพอเจอไฟไหม้ปุ๊บเป็นไง สิบบาทก็ไม่มีใครซื้อใช่ไหมเอ่ยอ่าเจ้าไฟเนี่ยมันแรงก็ร้ายกาจมากดังนั้นเนี่ยเด็กๆอย่าไปยุ่งกับไฟแล้วก็อย่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นนะคะอ่ะทีนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอ่ามีใบงานมาให้นะคะ อ้าวเดี๋ยวให้นักเรียนแจกใบงาน ก่อนกรลักษณ์เอาไปแจกฝั่งนู้นนะคะ อ่ะเจ๋งแจกฝั่งนี้ค่ะ อ่ะแจกก่อนใบงานให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ นักเรียนปลายทางอาจจะทำในสมุดได้เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะ ให้นักเรียน ดูภาพแล้วเขียนบรรยายอันตรายที่อาจเกิดขึ้นนะคะพร้อมบอกวิธีป้องกันด้วย อ้าว ไม่ใช้เสียงนะคะเขียนชื่อกับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเราดูพร้อมกันว่ามันเป็นภาพอะไร อ่ะให้เวลาเขียนชื่อก่อน เหลือไหมคะเอามาเหลือคืน ใครยังไม่ได้ใบงานเอ่ย ใครยังไม่ได้เอ่ย กรลักษณ์วันนี้มี
สองสามสี่นับจำนวนเลขนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดี นับดอกไม้ในสวนของคุณที่เบ่งบานสดสีอย่านับเลยอย่านับไม่ดีนับดอกไม้จงชื่นใจ นับกลางวันที่แสนอบอุ่นหน้าที่คุณทำสำเร็จได้อย่านับวันที่ห่อเหี่ยวใจนับกันให้สนุกคืนเพลงสองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดีหนึ่งสองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดี นับดวงดาวพร่างพราวบนฟ้าส่องแสงมาในยามราตรีอย่านับคืนเงานั้นไม่ดีนับดูสิมีดาวกี่ดวง นับจำนวนปีที่ผ่านผ่านวันต่อวันที่ผ่านเลยล่วงนับจำนวนเพื่อนพ้องทั้งปวงอย่าได้ห่วงว่าเราแก่ไปหนึ่งสองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดีหนึ่งสองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดี นับรอยยิ้มสิมีกี่รอยทั้งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เรามีนับแต่สุขนับแต่ความดีนับอย่างนี้ทั้งปีตลอดไป สองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลินดีหนึ่งสองสามสี่นับจำนวนเลขไทยนับนาทีประทับใจนับอะไรจะเพลิน
อ้าวทีนี้เด็กๆดูภาพนี้สังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เทียนเทียนอยู่เฉยๆเทียน เทียนกำลังอะไรเทียนเทียนทำไมคะ อ่ามีเด็กกี่คนเอ่ย เด็กสองคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ จุดเทียนในไหนเอ่ย ในห้องนอนด้วยแล้วเทียนเนี่ยมีกี่อันคะ อ่า เทียนเนี่ยมีอยู่สี่อันซึ่ง มีอยู่ตรงบริเวณไหนบ้าง อ่า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะสังเกตเทียนอันที่อยู่บริเวณตรงเตียงนอนก่อน ในเตียงนอนมีอะไรบ้าง อ่ามีเทียนมีหมอนผ้าห่มมีเสื้อผ้ากองไว้ด้วยเห็นไหมคะ อ่าแล้วมีอะไรอีกมีแมวตัวหนึ่ง อ่าแล้วเทียนอีกอันหนึ่งอยู่ไหน อ่าหน้าต่างซึ่งมีลมพัดเข้ามาด้วยใช่ไหมเอ่ย และอีกสองอันก็อยู่ที่เด็กสองคนนี้กำลังจุดเทียนอยู่ คุณครูถามว่า อันตรายคืออะไรคะ อันตรายคืออะไรเอ่ย A ทีม B ทีม A ติวเตอร์ มานี่ค่ะ อ่าติวเตอร์ดูภาพนี้คุณติวเตอร์บอกคุณครูหน่อยได้ไหมว่าอันตรายในภาพนี้คืออะไร
ตรงหน้าต่าง
อันตรายคือ อันตราย ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร
เทียน
เทียน เทียนมันอันตรายยังไงเอ่ย มันอาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้
เออติวเตอร์บอกว่าอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นคือไฟไหม้ ทีมทีม B ใครจะมาตอบ คำตอบนอกเหนือจากติวเตอร์บ้าง งั้นคุณครูจะให้ทีม A สิบคะแนน อ้าวแบมตอบว่า อันตรายคือ
ไม่จุดไฟในห้อง
อันตรายค่ะ
ไม่
อัน อ่าณัฐพลตอบอันตรายคือ อ่าแล้วแต่เอาเร็วๆเร็วๆจะเอา อ้าวทีนี้ อันตรายเราทราบไปแล้วว่าจะเกิดไฟไหม้ขึ้นซึ่งมีสาเหตุมาจากการเล่นอะไร เล่นจุดเทียนในห้องนั่นเอง ทีนี้ ทีนี้เอาเขียนลงไปเลย อันตรายก็คือ จุดเทียนเล่นในห้องจะทำให้เกิดไฟไหม้นะคะหรือว่าแล้วแต่นักเรียนคิดว่าจะเขียนว่ายังไง อ่าทีนี้ การป้องกัน การป้องกันป้องกันยังไงดีคะ อ้าวพนิพา หนูตอบว่าอะไรนะคะ อ้าวฟังคำตอบจากพนิพาเผื่อเด็กๆจะเขียนตามได้ตอบว่า
ไม่จุดเล่นในห้อง
ไม่จุดอะไรคะ
ไม่จุดเทียน
เออไม่จุดเทียนเล่นในห้องไปจุดไปจุดในห้องครัวดีไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ดีสรุปก็คือไม่จุดเทียนเล่นไม่จุดไฟเล่นในบ้านใช่ไหมคะอ่ะใครจะตอบอีกเร็ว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 อ้าว อ้าวฮิรันตอบว่า
ห้ามจุดไม้ขีดเล่นในห้อง
อ่าห้ามจุดไม้ขีดไฟเล่นในห้องด้วยอ่าขอบคุณค่ะคุณครูให้กลุ่ม A ไปสิบคะแนนเลย อ่ากลุ่ม B จะตอบบ้างอ่ากรลักษณ์จะตอบว่าจะป้องกันยังไงคะจากในภาพ โอ้ขอบคุณมากกรลักษณ์ตอบว่าไม่เล่นไฟถ้าผู้ปกครองไม่อยู่ในบ้านด้วยอ่ะเอาไปอีกสิบคะแนนค่ะ